สวัสดีค่ะ Sudawadee พี่เอื้อค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำสกินแคร์ที่เป็นนวัตกรรมยอดฮิตที่โดดเด่นนะคะ ตัวนี้ได้งานวิจัยจากมหาวิทยาลัย เทคโนสุรนารีนะคะ เป็นสถาบันวิจัยเซลล์ผิวหนังแห่งชาตินะคะ เริ่มต้นเลยก็คือตัวนี้เซรั่มลดริ้วรอย หน้าเด้งแค่ข้ามคืน แก้ปัญหาครบนะคะ ตั้งแต่ริ้วรอยหน้าผากนะคะแล้วตีนกานะคะ ถุงใต้ตาร่องแก้มเนี่ยค่ะ แม้กระทั่งคอนะ ใช้ตัวนี้ตัวเดียวไม่ต้องร้อยไหมไม่ต้องโบท็อกเห็นผลแค่ข้ามคืน ถ้าคนผิวบางนะคะ ตัวนี้ปลอดภัยสูงมากเพราะเราใช้น้ำย่านางกั่นรายแรกของประเทศไทย ตัวนี้ ผ่านห้องวิเคราะห์4แลบ นะคะ ต่อมาก็จะเป็นครีมลดริ้วรอยเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะทำให้ผิวชุ่มชื่นก็จะไม่เกิดริ้วรอยนะคะ ต้องใช้คู่กัน เซรั่มเปรียบเสมือนน้ำ ตัวนี้ครีมก็เหมือนเป็นปุ๋ยนะคะ ผิวเราพอมันชุ่มชื่นมันก็จะไม่เกิดริ้วรอยนะคะ ต่อมาก็จะเป็น ตัวนี้โลชั่นน้ำหอมค่ะ จากน้ำย่านางกัน ตัวนี้หอมนาน 12 ชั่วโมง เราไม่ใช้แอลกอฮอล์ค่ะ เย็นแบบธรรมชาติ เพราะว่าเราต่อยอดงานวิจัย แล้วก็มีตัวนี้สำหรับ กลุ่มวัยที่ยังไม่เกิดปัญหาริ้วรอย ตัวนี้จะทำให้ผิวเนียน ผิวเรียบเนียนกระชับรูขุมขน เราเป็นรายแรกนะคะนวัตกรรมที่นำน้ำย่านางมาผลิตเป็นเครื่องสำอางแทนน้ำกลั่น ซึ่งไม่มีคุณสมบัติใด ๆ เลย ของเราเป็นรายแรกนะคะ แล้วก็ได้งานวิจัยนะคะ เราทำครั้งแรกปีแรกก็ได้งานวิจัยเลยนะคะ อันนี้ท้าพิสูจน์เลยค่ะ เพราะว่าลูกค้าแม้กระทั่งวัย 80 ปีริ้วรอย หน้าผากเนี่ยค่ะเป็นไม้บรรทัด 10 เส้นก็สามารถกู้คืนได้ ของดีของไทยสมุนไพรดีที่สุดค่ะ